เอาแล้วครับ ตอนนี้เกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน มัน ใจ ใจบ่าว บ่าวอยู่ไส บ่าวอยู่ไส
มันว่าหยังบ่
บ่าวหายครับ บ่าวหาย มาเลย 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 โอ้ ปล่อยได้ยังไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งเลยครับ
โอ้ย อย่าว่า
มันตัดไปจ้อย ฮะ ฮู้อยู่ ไปเอาบ่าวก่อน ไปหาบ่าวก่อน ไม่ไอ้ไปนำ
โอ้ เร็ว
มันไปทางพุ่นบ่
มันไปลงป่า มันไปลงไหน ป่า
จับมันตกเลย
มันขับไปมันกิน
มันชิบหาย มันเด็กน้อยมันขโมยตัดว่าวนะครับ โอ้ ยังมึนอ่ะ โอ้ ไม่ไหวนะครับ อย่างงี้ตาย เฮ้ย นี่เห็นแล้ว เฮ้ย ต้นเห็นแล้ว ต้นเชือกแล้ว ต้น ไปครับ ไป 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 ไปเลย ไปตามเชือกเลย ไปตามเชือกเลย ไปนั่นน่ะ เออ นี่เลย นี่ นี่ มันอยู่พี้ ไปเลยนี่ ไปเลยนี่ นี่เชือก นี่ นี่เชือก ไปเลย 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 ไปเอาบ่าวก่อน เชือกครับ เดี๋ยวเชือกเขาจะเก็บ ไปเอาเชือกก่อน ไปทางนี้ เข้าไปทางนี้ เออ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวตามหาว่าวนะครับ เพราะว่าว่าวมันตกไง มัน เดี๋ยว อยู่ไส เดี๋ยวจอดกัน นี่ นี่เชือก เดี๋ยว นี่ บ่าวหามึงเอ้ย ตายครับ ต้น เห็นแล้วต้น ดึงเชือก ดึงเชือกหน่อย นี่ครับว่าว เออ ดึงให้มันตก ดึงให้มันตก ดึงให้ว่าวมันตก ว่าวมันติดบนต้นยูคา มึนครับ เด็กน้อยมึนครับ มึน โคตรมึนเลย
หาคนเมื่อกี้ไหม
โคตรจะมึนนะครับ
เต็มสลิงนะเมื่อกี้อะ
เออ ดูครับเนี่ย ดึงเลย ดึงอีก อีก ดึงเลย ดึงเลย นี่นะครับ แม่งมึนชิบหาย ไอ้ ป้า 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 เดี๋ยว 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 วาย ถ้าดึงไปมันติดต้นนู่นอีกว่าต้น เดี๋ยว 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 ไอ้เล่ ไอ้เล่ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ต้น เดี๋ยวต้น เดี๋ยว ไม่ต้องปีน นี่ นี่ เดี๋ยว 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 นี่ ไอ้เล่ ปล่อยเชือก ไอ้เล่
พอก่อน พอก่อน ปล่อยเชือก หย่อนเชือกมา หย่อนเชือกมา
ไอ้เล่ ปล่อยเชือก ไอ้เล่ นี่ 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 เกาะเชือกตรงนี้ แล้วเราเก็บเชือกแล้วดึงกันตรงนี้ก่อนนี่
เดี๋ยว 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 ปล่อยเชือกมา ปล่อยเชือกมา
ไอ้เล่ ปล่อยเชือก ไอ้เล่ ไอ้เล่ ปล่อยเชือกมาก่อน ไอ้เล่
บอกเพื่อนนะ
โอ้ย ยังมึนอ่ะ <laughs> แม่งโคตรมึนอ่ะนะ มันตัดว่าวผมมาเนี่ย โอ้โห มึนชิบหาย มันจะขโมยว่าวเลย โอ้โห แม่งยังมึนอ่ะ โอ้ ตาย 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 ตาย
ดื้อจริง
ดูเนี่ย ดูมันทำของผม โอ้ เฮ้ย ดึงก่อนไอ้ต้น มันจะไปไกล
ดึงไว้ ดึงไว้ก่อน ดึงไว้
ไอ้เล่ ไอ้เล่ ดึง ไอ้เล่ ดึงไว้ ไอ้เล่
ดึงเชือกไว้ก่อน ดึงเชือกไว้ก่อน ดึงไว้ดึงดึงดึง
ไอ้เล่ดึงเสือก่อน ดึงก่อนดึงดึงดึง
ดึงไปก่อน
โอ้โหโอ้อย่างมึนนะครับเด็กน้อยโอ้โห โคตรจะมึนนะดูมันทำผม บ้ามึนใช่ไหมเลยครับ <laughs> ปล่อยยังไม่ถึงชั่วโมงเลยมันตัดของผมแล้วมันจะเอาว่าวนะครับคือ มันไม่ขาดนะครับว่าวเนี่ยมันไม่ขาดนะมันไม่น่าจะขาดเองนะครับเพราะว่า มันไม่น่าขาดเองหรอกเพราะว่าเด็กน้อยมันดึงเอานะครับ ดึงดึงดึงนะตอนบอกเขาดึงหน่อย
ดึงเชือกก่อนดึงก่อนบอกมันขาด มันติดไหม
ติดดิเนี่ย
ไอ้ติดต้นแล้วติดต้นยูคา
ชิบหายแม่งมึนชิบหาย อ้อมไปแล้วแฮเด็กน้อยคุณอ่ะมันอ้อมไปทางน้องปือแล้ว มันจะมาอะไรมามันก็โดนจับดิ ใช่ไหม ซาเล้งไหม ลงนา ไปตามคลอง ไหน โอ้แม่งโคตรมึนอะ
เอาลงไงทีนี้มึง
ไม่ใช่ไม่ใช่มัน ดึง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 
ไกลนะมันตก
ไม่ถ้าเราเก็บเชือกตรงนี้ได้อะตอน ถ้าเราเก็บมาตรงเนี้ย
ดูที่มีเต็มไหม
ครับก็ เอาได้เรียบร้อยนี่อย่างสูงเลยพูนทั้งพูน
บักเชียงไม่เคย บักเชียงไม่
การที่เบา
บักเชียงไม่เคยตกเบ็ดโม่
เออนั่นแหละไม่ได้ผมบอกตกเบ็ดนั่นแหละฉันเล่นกันนะ
นั่นแหละ
บ้าต้องคืน บ้ามันก็เลยเดินเอา
แต่นี่ขาดนี่
ไปกัน ขาด ไม่เป็นไรแล้วมันอยู่ไหน
ได้มุยหน่อยไหมนะ
ไปลุงมัน ทำมาใส่เลย ไปครับว่าเราก็จะไปปล่อยใหม่
ปลดลูกออกได้เลย
ฮะปลดอะไร
ปลดไอ้ขากับลูกมันนะ ออกเลย อันนี้มันไม่มีเลย
ปลดออกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเอาอะไรมาใส่ได้
ไปครับเดี๋ยวเราจะไปปล่อยใหม่เนาะเดี๋ยว
เฮ้ยมันมาข้างไปปาก
ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นแค่นี้แหละเราได้ว่าวคืนแล้วนะครับก็ว่าเด็กน้อยมันมึนครับมึนจัด ตัดว่าวไว้เนาะแล้วคลิปนี้เราก็ได้คืนแล้ว เดี๋ยว <laughs> ที่รู้ก็เพราะว่ามันมีอะไรนะตอนข่าวเสด็จปะ
คนบอก
ฮะเอกเนาะเอกหรือว่าเสด็จปะเขาเรียกว่าอะไร ธนูมันมีเสียงธนูนะครับก็เลย
เอาให้เราประกัน
เราอยู่บ้านข่อย มันมี
เอาไปย่างได้ทันอ่ะ
มันมีจะไปใช้เลยเอาไปใช้
กลับบ้านก็
ไปเลยขนาดไปเลยเอามีดเก็บน้ำเด้อเอามีดเก็บน้ำ ไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมันก็ปล่อยใหม่นะครับเดี๋ยวผมปล่อยใหม่เพราะว่า
ปล่อยใหม่ เอาไปค่อนคืน
เนาะก็เอาไปครับคืนครับเพราะว่ามันมีธนูครับธนูเราก็นอนฟังเสียงธนูนะครับ ชักว่าวนะครับชักว่าว <laughs> ชักว่าวสัก
บ้านนอกเราอยู่ตามป่าเราอยู่ตามบ้านนอกเนาะ
ตอน นอนฟังเสียงธนูชักว่าว
ก็ ดารม อะไรวะ
<laughs> ไปนะครับก็บายบายนะคลิปนี้จบ ว่าได้ว่าวขึ้นแล้ว
เดียวเลย
มึนจัดดิกหน่อยเหี้ย โคตรมึนนะ